สวัสดีครับ พบกับ TK Diamond 159 นะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านเอาชีวิตรอดกันในเกม mini world blook art โดยวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องตัดไม้ แล้วก็ทำการขุดดินขุดหลุมเพื่อเอาชีวิตรอด และเราก็จำเป็นจะต้องทำเหมืองด้วยเนาะ ซึ่งผมคิดว่าเราควรจะสร้างบ้านกันอยู่ไปก่อนเนาะ โอ้ เรามีหมากฝรั่งด้วย ซึ่งผมก็ได้ค้นพบทำเลดีๆแล้วครับ ก็อันนี้เนาะ แล้วก็จะสร้างบ้านกันตรงนี้เนาะ ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเอาไว้แล้วเนาะ ก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เราก็จะมาสร้างกันเลย แล้วมาสร้างบ้านพักอาศัยชั่วคราว โดยโปรเจกต์ของเราเนี่ย เราก็อาจจะมาสร้างแบบบ้านที่พิสดารที่ไม่เหมือนใครเนาะ ก็บ้านที่พิสดารไม่เหมือนใครเนี่ย จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อาจจะยังไม่ได้สร้างจนถึงตอนนั้นเนาะ เพราะว่ามันก็อาจจะหมดเวลาซะก่อนเนาะ หรือแบบอุปกรณ์เราก็อาจจะยังไม่พอเนาะ เราก็จะมาทำการทำประตูแล้วก็สร้างมันไปเลย โอ้ ตอนนี้ดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทุกคน ผมคิดว่าเราทำแบบทะแยงมุมก็ดีนะครับ มันจะได้ประหยัดบล็อกด้วยเนาะ แล้วก็ทำให้ดูมีสไตล์เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็มาวางแบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็แบบตรงนี้ ที่เราวางประตูไว้ตรงนี้เนี่ย ก็จะทำให้เราประหยัดบล็อกในการวางด้วยเนาะ ก็ถ้าวางไว้ตรงกลางเนี่ย หีบสมบัติเราก็อาจจะวางไม่ได้เต็มที่เนาะ ก็โปรเจกต์ของผมนั่นก็คือเราก็จะมาสร้างโกดังเก็บของไว้ตรงนี้เนาะ ก็ไว้สำหรับสร้างบ้านที่ฮารุฮาราของเรา เราก็จำเป็นจะต้องมีที่เก็บของเนาะ ก็เราก็จะมาสร้างกันตรงนี้เลย ก็บ้านที่ฮารุฮาราของเราเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้สร้างกันภายในวันนี้เนาะ เราก็อาจจะมาสร้างกันในคลิปต่อไปเนาะ เราก็จะมาหยิบเครื่องมือแล้วก็ย้ายหีบเครื่องมือมาไว้ตรงนี้เนาะ ตรงทางต้อนรับ เราก็จะคราฟ บล็อกไม้พอลล่า แล้วก็มาวาง ไว้ตรงนี้เลย ทำให้ดูสะอาดเนาะ มันเหลือ2บล็อกพอดี เราก็อาจจะต้องทุบตรงนี้ออกก่อน เราก็จะวางไม้พอปล่าลงไปเนาะ เราก็จะวางอันนี้ขึ้นไป แบบนี้เนาะ หมดแล้ว เราก็อาจจะทำอะไรเพิ่มเนาะ เราคิดว่าเราก็จะสร้างเหนือประตู1ชั้น แล้วก็จะสร้างตรงประตู1ชั้นเนาะ เราก็จะ ทำตรงนี้ด้วยเนาะ สำหรับประตูเนี่ยเราก็จะไม่ใช้บล็อกสีขาวเนาะ เพราะว่า มันก็จะเหมือนข้างในเนาะ แล้วก็จะใช้เป็นบล็อกไม้สีน้ำตาลแทนเนาะ ก็จะทำให้เหมือนกับกำแพงเนาะ ก็ประตูไม้บาง เราก็จะต้องรีบสร้างเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพวก monster อะไรมันเกิดเนาะ แล้วก็แบบมันอาจจะมาบึ้มบ้านเราก็ได้ แล้วถ้ามันบึ้มบ้านเราเนี่ย ก็คงจะเป็นงานช้าง ที่จะต้องซ่อมบ้าน เราก็จะต้องปิดหลังคาตรงนี้ก่อนเนาะ ก็ ต่อเป็นแบบนี้เนาะ หลังคาทรงสูงขึ้นไป คนดูเหมือนบล็อกเราจะไม่พอซะแล้ว โอเค โปรเจกต์สร้างหลังคาของเราก็อาจจะต้องจบลงแค่นี้ก่อน เนื่องจากบล็อกหมด เอาไว้พรุ่งนี้เราไป เตรียมสร้างหลังคาดีกว่าเนาะ ทุกคน อยู่ดีๆแกะมันก็เข้ามาในบ้านเราครับทุกคน เราได้มื้อเย็นแล้วครับทุกคน แต่เรากินไก่ย่างก่อนดีกว่าเนาะ นี่เลือดเราเต็มแล้ว แล้วเรากำลังจะเต็ม แล้วส่วนห้องนอนเนี่ย เราก็จะเอาเตียงไว้ตรงนี้เนาะ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ก็ ตรงนี้พอเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเอาลังเก็บของไว้ตรงนี้เนาะ เพื่อให้ประหยัดพื้นที่ ลืมไป อ้าว ทุกคน ทำไมมันมาตื่นอยู่นอกบ้าน แย่แล้ว ทำไมมันมาตื่นอยู่หน้าบ้านอะ ทุกคนดูเหมือนมันจะเป็นระบบอัตโนมัติครับทุกคน พอเราตื่นปุ๊บมันก็จะออกมานอกบ้านทันที เป็นระบบ ออกนอกบ้านเร็วจี ผมคิดว่าระบบนี้น่าจะไม่ค่อยดีถ้ามี monster อยู่ข้างนอก เลยคิดว่าเราควรจะทุบเตียงออกไปเนาะ แล้วก็ ทุบกล่องออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอาเตียงไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากล่องมา ไว้ตรงนี้ แล้วถ้าเรานอนล่ะ โอเคงั้นจะอยู่ในบ้าน ต่อไปก็จะเป็นช่วงวางกล่องเก็บของเนาะ ก็มีกล่องเก็บของอยู่2อัน เราก็จะวางเป็น ทรงสูงเนาะ ทรงสูง3อัน แล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะวางเป็นแนวนอนเนาะ ก็จะทำให้มองเห็นด้านในแล้วก็ด้านนอก ด้านหน้าเนาะ ก็เดี๋ยวเรามีไม้เยอะๆเนี่ย เราก็อาจจะเอามาขยับขยายชั้นวางเนาะ ก็ขอนอนก่อนนะครับ โอเคเช้าแล้ว นี่เราก็จะมาทำการตัดไม้ เพื่อสร้างหลังคาเพิ่ม แล้วก็สร้างชั้นวางของเพิ่มเนาะ ทุกคนครับ เรากำลังจะได้ดวงตาแกนโลก เพื่อ ที่เรามีดวงตาแกนโลกแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ ไปยังคุกใต้ดินได้ด้วยนะคะ ถ้าเราไปคุกใต้ดินได้แล้วเนี่ย เราก็จะเจอสมบัติมากมาย อาจจะเป็นพวกแบบเหล็กอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เราก็จะประกาศใส่กับมัน เฮ้ย อย่ามานะ เข้ามา นี่แน่ ตอนเช้าเนี่ยฆ่าง่ายครับ ทุกคนเจ้าตัวนี้มันตีเจ็บมากเลยครับ ทุกคนเราได้แล้ว เย้ เราได้ชิ้นส่วนวาร์ป แต่ดูเหมือนเราจะไม่ได้ดวงตาแกนโลกนะครับ ทำไมมันไม่ drop ดวงตาแกนโลกล่ะ เสียใจ ไม่ drop ดวงตาแกนโลก ไม่เป็นไร เราเจอแมงมุม เราไว้ชีวิตแมงมุมตัวนี้ก็แล้วกัน เราก็จะมาปฏิบัติหน้าที่ให้ดี เราก็จะมาตัดไม้ ก็วันนี้เราก็อาจจะขยับขยายบ้านหลังเล็กๆของเราเนาะ ก็จะขยับขยายบ้านเล็กๆ ก็ขยายไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้แตกแล้ว เราก็จะมาคราฟ บ้านของเราเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยขอนไม้นี่เนาะ ก็วางเป็นแนวตั้ง ก็วางเป็นแนวตั้งแบบนี้เนาะ ไม่ดูสวยงาม ก็เข้ามาในบ้านเนาะ เราก็จะมาคราฟเป็นไม้ชิ้นเล็กๆ เราก็อาจจะขยายพื้นตรงนี้ไปอีกนิดนึงเนาะ เพื่อให้มันวางกล่องเก็บของได้อย่างเต็มพิกัดเนาะ ก็ในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะเอาไปทำเป็นแบบห้องเก็บของหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่แบบนี้ แล้วก็ขยายออกมา แล้วเราก็จะวางกำแพงปิดตรงนี้ แล้วก็จะวางกำแพงปิดแบบนี้เนาะ มันก็จะกว้างขึ้นอีกนิดนึง ส่วนด้านบนเนี่ย ก็จะจัดการ โอเค แล้วก็จะเอาแนวเฉียงขึ้นแบบนี้เนาะ ส่วนด้านนี้เราก็อาจจะใส่กระจกในอนาคตเนาะ ทำไมเราไต่ขึ้นไม่ได้ เราก็จะใส่กระจกในอนาคต ถ้าวันนั้นมาถึง โอเค โอเค แล้วเราก็จะ ปิดตรงนี้เลยเนาะ อ้าวบล็อกหมด เราต้องไปตัดไม้กันก่อนนะคะทุกคน เพราะตอนนี้บล็อกหมดซะแล้ว แล้วก็อาจจะเอาไว้สร้างตอนคืนนี้เนาะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างเตาเผา แล้วก็เผาทรายติด แล้วก็ติดกระจกตรงบ้านของเราด้วยเนาะ ก็จะมาทำแบบนี้แล้วเราก็จะ ไปหา หินกัน ทุกคนเจอหินอะ เราต้องรีบขุดนะคะ เพราะว่าอากาศหายใจอะไรเนี่ยเรามีไม่น้อย เรามีไม่เยอะเนาะ แล้วเราไป ขุดในบริเวณนี้ โอเค เราก็จะขุดในตรงนี้เนาะ เราก็จะต้องขุดเยอะนิดนึงเนาะ เพราะว่า หินเนี่ยเราก็ต้องใช้ในการทำเตาเผาด้วยเนาะ แล้วก็เราก็อาจจะทำสัก1 ถึง 2เตาเนาะ เนี่ยอากาศเราจะหมดละ ต้องรีบขึ้นแล้วอ้อ เราก็จะขุดทรายไปเผื่อด้วยเนาะ เราก็จะขุดทรายไปเผื่อ โอเค เราก็จะมาเก็บทรายตรงนี้ ก็ตรงนี้ เราก็จะขุดดินไปด้วยเนาะ แล้วก็จะขุดดิน แล้วก็ เราก็จะเอาไปสร้างติดอะไรเอ่ย ดูเหมือนแรงดันน้ำมันจะดันไม่ให้เราขึ้นเนาะ แล้วก็ จะเก็บปุ๋ยสัตว์ไปด้วย เราก็ จะมาคราฟ เป็นบล็อกนี้กันเนาะ แล้วก็พอเราได้บล็อกนี้มาแล้วเนี่ยเราก็จะมา ทำการวาง ลงไปแบบนี้ เราก็จะมาวางแบบนี้ ก็คิดว่า เราก็จะทำ กันศาสตร์ยื่นออกมาด้วยเนาะ นี่แน่อ๋อ เขาขายดาบพลังงานด้วยครับทุกคน ถือว่าเป็นไอเทมแรเลยทีเดียว ดาบพลังงานเนี่ย เราก็ขึ้นไปแบบนี้เนาะแล้วเราก็ จะ วางตรงนี้ตึ๊ดโอเค ปิดเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็อาจจะเหลืออะไรอีกนิดนึงเนาะเราก็จะต้องขุดดินตรงนี้แล้วก็ ทำการทำเป็น บล็อกวางเนาะทำให้มันไม่ดู สี แบบ ดินเนาะเราก็จะทำเป็น ไม้เนาะ เพื่อความสวยงาม ก็ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเหลือแค่ ตัดบันไดตรงนี้ออกแล้วก็ เราก็จะมีที่เพิ่มอีกนิดนึง เราก็จะตัดกล่องคราฟ แล้วก็ เอามา วางไว้ตรงนี้แทน วางไว้ตรงนี้แทนเนาะแล้วก็พอเวลานอนเนี่ยตื่นออกมาเราก็จะไม่ทะลุออกไปนอกบ้านแล้วเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการตัดตรงนี้ออกไปเนาะ ก็เราก็จะทำเป็นกล่องแบบแนวนอนเนาะทำให้ มันดูเหมือนหีบเก็บของมากยิ่งขึ้น แล้วก็แบบนี้เนาะ ก็หีบเก็บของเราก็จะคราฟมาเรื่อยๆเนาะ เหมือนตอนนี้บล็อกจะหมดอีกแล้ว ดูเหมือนหีบเก็บของมันจะวางติดกันไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าเกิดจะต้องวางสูงๆนิดนึงเพราะว่าหีบเก็บของเนี่ยมันวางติดกันไม่ได้ค่ะทุกคน เหมือนมันเป็น อะไรบางอย่างที่ห้ามวางติดกัน หรือบางทีเนี่ยเราก็อาจจะ ทำเป็น5บล็อกเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็ขยายมามากพอแล้วแล้วก็พอแค่นี้เนาะแล้วก็ทำเป็นหีบเล็ก หีบเล็กกับหีบใหญ่ก็ อาจจะเก็บของที่ไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็วางตรงนี้โอเค ก็นี่ห้องเก็บของเนาะ ก็ต่อไปก็จะเป็นเตาเผา เตาเผาเนี่ยเราก็สามารถคราฟได้แล้วเนาะ แล้วก็ขาดหินอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็วางมันไว้ขั้นกลางแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาเผาทราย ก็ในเนี่ยผมคิดว่าเราออกไปตัดไม้กันอีกสักอันสองอันดีกว่าเนาะ ถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถตัดจากหน้าบ้านไปได้เลยเนาะ อันนี้เราไม่ได้เอามาทำเป็นฟืนนะครับ เรา เอามาทำเป็นถ่านเนาะ ถ้าเราทำถ่านไม้เนี่ย มันก็จะประหยัด ถ่านที่เราสามารถเอาไปคราฟทอสได้เนาะ คือถ่านไม้เนี่ย เราไม่สามารถเอาไปคราฟทอสได้เนาะ แต่ถ่านที่มาจากเหมืองเนี่ยสามารถคราฟทอสได้เนาะ เราก็จะประหยัดมันโดยการทำแบบนี้แทนเนาะ เราก็จะเอาแบบนี้ แล้วก็เราก็จะใช้เป็นไม้ พอปล่าแทนเนาะ ก็จะทำให้เราประหยัดยิ่งขึ้น ต่อไปก็คือขวานไม้แล้วก็ ที่ขุดไม้เนาะ พวกนี้มันก็จะประหยัดได้มากขึ้นเนาะ เราก็จะทำแบบนี้ไปแทนเนาะ ก็จะทำให้เราประหยัด อุปกรณ์ก็ใช้ คราฟแค่ครั้งเดียวแต่ว่าใช้ได้ถึง2ครั้งเลย ก็คือเอาไปทำเป็นถ่าน พอทำถ่านเสร็จปุ๊บ ถ่านก็ใช้ได้ต่อ ส่วนไม้เนี่ย ตอนแรกเราก็ เอาไปตัดไม้อะไรมาแล้วเนาะ ก็จะทำให้เราประหยัดยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้ามันเหลือแบบนี้เนี่ย เราก็ทำเป็น เชื้อทรายเลย แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็ เราก็เอาถ่านที่เราคราฟไปเมื่อกี้มาใส่ ก็กระจกใสเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเนาะ แต่ก็ ทุกคนนี่คือไข่ตูมตามครับ เราต้องระวังไว้ เพราะถ้ามันมาปึ้มที่บ้านเนี่ย ต้องเป็นเรื่องใหญ่ เราก็อาจจะให้มันขุดทรายให้ ถ้าเราไม่ปิดประตูเนี่ย มันก็จะปึ้มเนาะ ทุกคนครับ ผมคิดอะไรดีๆออกละ นี่ครับ ไข่ตูมตามก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มันก็จะช่วยเราขุดดินขุดทรายด้วยเนาะ ก็ถ้าเจอไข่ตูมตามเนี่ย อาวุธไม่พร้อมก็ยืนห่างๆเข้าไว้นะครับ เพราะ เราอาจจะต้องเสียชีพให้กับมัน ก็มีหลุมหน้าบ้าน แล้วก็มีปลามาตายแถวนี้ด้วย มันยังไม่ตายแต่มันเกือบจะตายแล้ว แล้วก็ ช่วยให้มันไปสบายๆ และเมล็ดข้าวสาลีกับขี้หมูมา เราก็จะเอามา ทำเป็นปุ๋ย ก็หีบพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำเป็นพวกหีบเก็บของแบบสมมติผมมี ปุ๋ยใช่ไหมครับผมก็เอาปุ๋ยเนี่ยมาเก็บไว้ในนี้ แล้วก็เก็บต้นพืชเอาไว้ แล้วเราก็อาจจะเก็บพวกพืช หรือแบบ อะไรที่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แบบ พืชที่เราเอามาปลูกได้ในอนาคตอย่างเงี้ย ก็ต่อไปนี้เราก็จะมา ใช้ขวานเนี่ย จัดการ ทำให้เรามีกระจกที่มองเห็นยิ่งขึ้น ก็ ที่เก็บของเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่กระจกทั้งอันเนาะ เราก็จะเหลือบางส่วนไว้ซึ่งกระจกเนี่ยถ้าสมมติเราทุบแตกแล้วมันก็จะเสียเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวดินข้างล่างเนี่ยเราก็ต้องมุดลงไปขุดอีกเนาะ ก็เราก็อาจจะ มีใครมาเยี่ยมเอ่ย เอาเจ้าแกะน้อยมาทำอะไรตรงนี้ เราก็อาจจะไปทำพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ monster มันเยอะแล้วก็ดุด้วย แล้วก็สามารถมองวิวด้านนอกได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตัดข้างบนนี้แล้วก็ เอาไว้เผื่อมองวิวเนาะ ก็ที่นี่ก็จะไม่ถึงกับขั้นกระจก แต่ก็ จะโปร่งใส ค่อนข้างมากเนาะ ก็ ไม่มีใครมาขโมยอะไรได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร แล้วก็อาจจะโอ้ แล้วก็กั้นกระจกไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ ทำให้เป็นเหมือนรั้วใสเนาะ แล้วก็แค่นี้แล้วก็นอนก่อน อันนี้ก็จะเป็นคากิพิสดารเนาะกินแล้วก็อาจจะเกิด damage เล็กน้อย ที่ดูไม่น้อย ก็ถือเป็น damage ที่รุนแรง ค่อนข้างมาก เพราะอาจจะทำให้เราท้องเสียได้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการ จัดการกับ ที่เมื่อกี้เนาะก็เราก็จะตัดอ้อยเนาะเผื่อเราจะเอาไปให้ พวกช้างมันกินเนาะ ก็จะมาจัดการกับตรงนี้ แล้วก็อาจจะขุดออกไปเลยเนาะ ก็ถ้าเราขุดแบบนี้เนี่ย ก็จะไม่มีผลกับกระจกเนาะ เราก็จะไม่เสียกระจกอันมีค่าไป เราก็จะต้องวางไม้นี้ จากนั้นเราก็จะวางดินกบทับตรงนี้ไปเนาะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะดูเป็นธรรมชาติเนาะ ส่วนข้างนอกก็จะดูเป็นแบบ มีความเป็นไม้ที่ดูฮารุฮาราค่อนข้างมาก แล้วก็จะมาเข้ามาในบ้าน นี่คือบ้านหลังน้อยๆของเรา ซึ่งเราก็ทำแบบออกแบบสไตล์ห้องเก็บของเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ห้องเก็บของที่เดียว ก็ออกเป็นแนวบ้านหน่อยเนาะ จะว่าห้องเก็บของไหมก็ไม่เชิง แต่ถ้าบ้านไหมก็ทำนองนั้นแหละ เราก็ต้องการสีเนาะ โอเค มันก็จะเข้าไปปิดตรงนี้เนาะ โอเค ในวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ